เราเนี่ยเวลาลวนเนี่ยลวนเนี่ยชอบใช้มุกซ้ำนะเราเนี่ย
เป็น love scene เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างชนาทิพย์กับปารมิตา ในเรื่องเขาเป็นพระนางคู่กัน ชนาทิพย์เดินเข้ามาใกล้ๆเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วพูดขึ้นว่า คุณควรมีชีวิตที่ดีกว่าผม ฮะ
เฮ้ย
นี่ไง
บทละคร
Love scene love scene
แล้วจะลงเอยจูบกันตอนไหน
เป็นบท
นี่ฟังก่อน
เรามาถึงไม่เลิกกันเลย
ฟังไม่พูดไปก่อนพูดไปก่อน
อ๋อพูดไปก่อนเหรอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ intro อันนี้เริ่มอันนี้เริ่ม
โอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะดูไปก่อนดูไปก่อน
คุณควรมีชีวิตที่ดีกว่าผม
อ่ะ
คุณชนาทิพย์
คุณชนาทิพย์
ฉันเห็นด้วย
เฮ้ยอย่างนี้มันก็ไม่ได้จูบกันนะดิ
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวจะมีจูบลาใช่ไหมเดี๋ยวมีจูบลาใช่ไหม
อย่างนี้มันไปแยกทาง เออเออเออ
เอาเดี๋
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมี
อ่าโอเคโอเคโอเค
ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่อ่ะ
นะ
อ่ะ
ฉันเห็นด้วย
ครับ
ผมก็มีคนที่ผมแอบชอบอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน
ผู้กำกับบอกให้พูดก็พูด
เดี๋ยวมี
ผมก็มีคนที่ผมแอบชอบอยู่คนหนึ่ง
วันนี้เราขาดกัน
เดี๋ยวจูบตอนไหนรออยู่
เดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวมี
มาแน่เดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่
อ่ะรอเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
บทมาอย่างนี้ต้องมีจูบแน่มา
วัน
เราค่ะ
มีเหรอมันมี
มี
จูบ มีอ่ะ
คุณ
วันนี้เราขาดกัน
ให้คิดเองไหม
จ้ะ
ฮะ ไม่ต้องฟังผู้กำกับฟังผู้กำกับ
เอาไว้เอาไว้
คุณกลับไปหาคุณปรินเถอะ
อะไรอ่ะ
ทำไมชงเข้าตัวเอง
มันเป็น moment เขา ต้องกลับไปหาปารินด้วยเหรอ
มันโรแมนติกกับผมไง
อ๋อ เอ้าแล้วที่บอกจูบอ่ะเขาจูบกับใครสรุป
กับปริน
อ๋อ
แม่อย่าต้องให้มีน้ำหู
โอ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ้าวสรุปยังไง
ฮะพอเถอะพี่ ขอร้องขอร้อง
โอเค เอาโอเค
อ่ะ
ก่อนครับ
เออ ตบมือ โอ้โหอ่ะเจ้าของคำถามนี้นะฮะเดี๋ยวมารับเสื้อของเราต่อไปได้เลยครับผมนะฮะนี่คือ5คำถามนะประมาณ5คำถามเนาะถ้าดูจำไม่ผิดนะฮะจากพวกเราที่มา meeting ด้วยกันวันนี้
ครับผม
นะฮะอ่ะลำดับต่อไป
อันนี้มีชื่อไม่ได้เขียนนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าชื่อมิ้นหรือว่าถามพี่มิ้นเพราะว่าเขียนว่ามิ้นอย่างเดียว
โอเค
มีไหมคะของ
โอเค อ่ะได้เดี๋ยวใครรู้ตัวนะฮะว่าเป็นเจ้าของคำถามนี้เดี๋ยวมารับเสื้อจากทีมงานเราได้เลยนะฮะอ่ะต่อไปโอ้โหอันนี้ก็เริ่มเหมือนกันนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้รับรางวัลจากพวกเราชาวโซเวลีเป็น Lucky Number
อ่า
นะฮะ
เออ